ครับคลิปนี้ผมจะแนะนำการเปิด ZOOM เพื่อที่จะเป็นผู้ บรรยายหรือเป็นผู้ที่จะ แนะนำ Fingo ให้กับคนที่เรา ต้องการสปอนเซอร์นะครับหรือต้องการที่จะสอนงานเขานะครับ วิธีการที่จะเริ่มต้นตรงนี้ก็คือว่า เราจะต้องไป ดาวน์โหลดแอป ZOOM ขึ้นมาให้เรียบร้อยนะครับ เราต้องมี ZOOM อยู่ในเครื่องแบบนี้นะครับก็ เริ่มจากเปิดตรงนี้เลยนะครับวิธีการก็คือเรา กดเปิดที่ปุ่มนี้แล้วเราก็มันก็จะมาที่ ที่หน้าถัดไปนะครับก็คือตรงนี้นะครับ มันจะมาที่นี่ เมื่อขึ้นมาแบบนี้นะครับหมายถึงว่าเรายังไม่ล็อกอินใช่ไหมฮะเรายังไม่ล็อกอินหรือยังไม่สมัครก็ตาม ให้เรากดปุ่มนี้นะครับถ้าเรายังไม่สมัครลงทะเบียน กด sign in เลยครับไม่ต้องกด sign up นะครับ พอกดตัวนี้แล้วนะครับมันจะไปที่ หน้านี้นะครับให้เรา กดตรง Facebook เนี่ยครับนะลงทะเบียนผ่าน Facebook เลยครับง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็กดตรง Facebook นะครับ แล้วเราก็ทำการยืนยัน ว่าเราจะเปิดผ่าน Facebook ตัวนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเสร็จนะครับ พอเสร็จมันจะมาที่นี่ครับ มันจะมาที่นี่ เราเริ่มต้นจากการเปิดห้องประชุมก่อนคือห้อง ZOOM ก่อนด้วยการกดปุ่มนี้นะครับ แล้วก็กดเปิดขึ้นมานะครับ พอขึ้นมาปุ๊บมันจะถามว่าเราจะ เปิดจะประชุมโดยการเปิดกล้องวิดีโอด้วยใช่ไหมหรือจะมีการล็อกอิน โดยการใช้รหัส รหัสผ่านหรือว่า ไอ ดี ที่เป็นปกตินะให้เราทำการกดปุ่มนี้ให้เป็นให้เป็นสีแบบนี้เลยครับเป็นแบบนี้เลยแล้วก็มันจะทำให้ล็อกรหัส ของ ไอ ดี ตัวนี้เป็นเลขเดิมเลยนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงอ่ะ ทีนี้ต่อไปนะครับ พอเรากดตรงนั้นปุ๊บมันก็จะมาที่ห้อง ที่ห้องนี้นะครับก็คือห้องประชุม บางทีเสียงมันตรงนี้มันยังไม่เปิดมันเป็นรูป หูฟังอยู่มันมีตัวหนังสือสองแถวให้กดแถวบนนะครับไมค์ก็จะเปิดนะครับซึ่งตอนนี้เราเปิดในฐานะที่เราเป็นเจ้าของห้องนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับทีนี้เครื่องมือที่เราจะจะใช้เพื่อไปเอาลิงก์ส่งให้คนอื่นก็คือตัวนี้นะครับ รูปนี้ฮะเนี่ยรูปนี้ รูปหัวคนเนี่ยครับให้เรานะกดรูปนี้เข้าไปเลยนะครับพอกดรูปนี้ไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นหน้าถัดไปนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เอ่อมันจะว่างเปล่าแบบนี้แต่ว่าให้เราหาคำนี้ครับ คำว่า invite เนี่ยครับเราก็กด ตรง invite นี่เลยครับ กดไปปุ๊บนะ มันก็จะมาหน้าถัดไปนะ มันจะขึ้น มันจะขึ้นข้อความแบบนี้นะครับว่าเราจะเชิญ invite คือเชิญนะครับเราจะเชิญใครมาเข้าห้องประชุมบ้าง ที่ผมใช้บ่อยๆคือคือผมจะ กดปุ่มนี้ครับ copy ยู อาร์ แอล ก็คือ copy link เพื่อจะส่งให้เพื่อนเข้าห้องประชุมที่เราเปิดนั่นเองนะครับแล้วก็กด copy ยู อาร์ แอล ปุ๊บ เราเปิดนี่เสร็จปุ๊บเราจะไปส่งให้ใครเราก็ไปเลยครับไปที่ ไลน์ หรือไปที่เฟซก็แล้วแต่เราแค่กดปุ่มแช่ไว้ตรงจุดที่เราจะพิมพ์แล้วก็วางนะลิงก์ตัวนี้มันก็จะไปแล้วก็ส่งให้เพื่อนเพื่อนกดเข้ามาเขาจะเข้ามาในห้องประชุมใช่ไหมฮะ เอ๊ะ พอเพื่อนเข้าห้องประชุมเนี่ย เราก็ได้ยินเสียงแต้งสำหรับคนแรกนะมันจะมีเสียงสัญญาณเตือนนะครับเราก็สามารถที่จะ ให้เขาเปิดไมโครโฟนอะไรต่างๆได้ตามที่เราเคยมีประสบการณ์นะครับ เสร็จแล้วถ้าเราจะนำเสนออะไรเขาเนี่ยครับเราก็กดปุ่มนี้ครับ ถ้าเราจะนำเสนอคือเราจะอธิบายให้เขาฟังกดปุ่มแชร์และกดปุ่มสกรีนครับ ถ้าคนไม่เคยเข้ามันก็จะถามต่อไปว่าคุณต้องการที่จะ อะไร share screen หรือว่า อัดบันทึกวิดีโอตอนนี้ไหมอะไรก็ตอบตกลงไปเลยครับอัดตอนนี้เริ่มตอนนี้ก็ว่าไปนะครับแล้วมันจะมีหน้าถัดไปที่จะให้เราเปิดสวิตช์ แล้วก็กดที่รูปซูมแล้วก็กดสวิตช์มันจะมีให้เปิดปิดนะครับแล้วก็กดเปิดซะ มานี้ ภาพของเครื่องเราก็จะไปปรากฏถูที่หน้าจอของเพื่อนเลยนะครับ เพื่อนเขา เข้ามา เขาก็จะเห็นภาพเรานะครับเราต้องการนำเสนออะไรนะครับเราต้องการนำเสนอแอปพลิเคชัน Fingo ใช่ไหม เราก็กดเลยครับกดแอปตัวนี้ปุ๊บเพื่อนก็จะเห็นเราอธิบายได้เลย หรือเราต้องการอธิบายเรื่องของ Fingo ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วก็กดที่แกลเลอรี่ครับแล้วเราก็เข้าไปเอารูปที่เรา เตรียมไว้เนี่ยอธิบายให้เพื่อนฟังได้เลยนะครับ นะทีนี้ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราต้องการให้เพื่อนสมัครแล้วให้เขาสมัครจากเครื่องเขาก็ให้เขากด เนี่ยแตะหน้าจอแล้วก็กดปุ่ม แชร์ข้างล่างนะครับปุ่มเขียวเนี่ย นะเสร็จแล้วให้เขากดสกรีนนะทำเหมือนเรานะครับภาพของเครื่องเขาก็จะมาอยู่ที่เรา เราก็สามารถที่จะแนะนำเขา ได้เลยครับว่าเออจะให้กดปุ่มไหนปุ่มไหนปุ่มไหนนะครับ ซึ่งสมาชิกที่ยังไม่ชำนาญก็ลองฝึกใช้ตามวิธีการนี้ดูนะครับ นะก็หวังว่าเครื่องมือนี้จะช่วยให้พวกเราทำงานออนไลน์กับ Fingo ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ